ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงโซล่าเซลล์คือเก่าแหละในบ้านเนาะ ที่ใช้กันเยอะๆ แล้วอีกอย่างหลายอย่างที่ท่านยังไม่เห็นเนาะ ที่ผมใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า อันนี้ก็ซักเครื่องซักผ้านะ แล้วปั๊มน้ำมาทำงานผ่อนนะครับ ขนาดปั๊มน้ำ ขนาดเครื่องซักผ้า 16 กิโลนะครับ 16 กิโล ขนาด 16 กิโล เป็นหลอดไฟฟ้าเบิดนะ เป็นหลอดไฟฟ้า AC เลย ทุกอย่างในบ้านนะครับ เบิดบ้านหลายๆ อย่างนะครับ แล้วก็นี่พร้อม ไมโครวง ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าว ใช้แบบ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เป็นชุดใหญ่ 72 โวลต์ 25 กิโลวัตต์นะครับ กำลังหม้อแปลงนะครับ 25 กิโลวัตต์ คือกำลังของหม้อแปลง แต่บอร์ดจริงๆ ได้อยู่ประมาณสัก 17,000 นี่แหละ 17K นะครับ แล้วก็มีแอร์อีกหลายตัวอยู่ในบ้านเนาะ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดออก เพราะเปิดมาเบิดคืนละ แอร์ทีวีนี้ผมปิดไว้ เพราะเพิ่งประมาณ 4 โมงเช้า เพราะใส่มา แล้วมื้อนี้ก็ไฟดับนำนะครับ ระบบกล้องวงจร เพราะ ATS มันสลับระบบกล้องวงจรต้องใส่ UPS นะ เพื่อ Wi-Fi แล้วก็กล้องวงจรบ่ให้มันอันนี้นะครับนี่ อินเวอร์เตอร์ เนี่ย พอดีลูกค้าเพิ่นมาซื้อของนะครับ ก็ผมบ่ได้อยู่ขายของ แล้วแฟนเขาไปหมอนัด เดี๋ยว กล่องไฟแช็ก เขาเก็บเข้าบ้านไหม เดี๋ยวอัดวิดีโอแป๊บนึง เอานะครับนี่ หม้อแปลงครับ ธรรมดาอินเวอร์เตอร์ประกอบนี่ แล้วพอหม้อแปลง 25K 25K แต่บอร์ดมันได้สักประมาณสัก 17K เนาะ ก็ประกอบเพื่อให้กำลังมันเผื่อนะครับ เพื่อโหลดสูงๆ แล้วก็ ตอนนี้ไฟฟ้าดับนะ ผมถ่ายเบิ่งแบตเตอรี่ 200 แอมป์นะครับ 200 แอมป์ หกลูกนะครับ หกลูก ชาร์จ 24 นะครับ ชาร์จ 24 นี่ก็ชาร์จ 24 เห็นไหมครับ ชาร์จ 24 นี่ชาร์จ 24 ชาร์จ 24 แต่อนุกรมใช้เป็น 48 ก็คือเป็นระบบ 72 อนุกรมใช้เป็น 72 ขออภัยครับ เนี่ย MPPT ชาร์จเนี่ย สามชุด ชุดละหกแผงนะครับ เป็นแผงโพลี แล้วผมจะมีโดรนบินให้เบิ่งเนาะ นี่เบิ่งมิเตอร์ครับ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น ผมใส่ทั้งบ้านเนี่ยเดือนหนึ่งนะ ประมาณสัก ถ้าไม่มีโซล่าเซลล์นะ เดือนละ 800 หน่วยนะครับ เดือนละ 800 หน่วยนะ หน่วยละ 5 บาท ไปคำนวณเอา 800 หน่วยนี่คือ 800 หน่วยนี่คือใช้แบบจิ๊บๆ ตอนนั้นยังบ่ทันได้มีตู้ส่งตู้แช่ ยังบ่ทัน ยังหลายอย่างนะ ไมโครวงไมโครเวฟพันซื้อ 800 หน่วย ตอนนี้เป็นพันกว่านะครับ พันกว่าหน่วยนะ ค่าไฟประมาณสัก 6-7,000 บาทนะครับ ถ้าไม่มีโซล่าเซลล์นะ เปรียบเทียบนะ ประมาณ ตีไป 800 ถึง 1,000 หน่วยนะครับ ตอนนี้ใช้ โซล่าเซลล์นะครับ ด้านซ้ายนะ เบิ่งลูกศร ติดต้องติด เพราะนี่คือติดใหม่นะครับ ติดลูกศรใหม่จริงๆอ่ะ เขาจะหันหัวลูกศรไปข้างบน มันจะงงมาก อันนี้คือใช้โซล่าเซลล์ดูง่ายๆ ถ้าฝั่งขวาคือไฟฟ้า แต่ไฟฟ้ามันดับ ครับ ใช้เบิดบ้านในเครื่องซักผ้า ตู้แช่นี่ เบิ่งตู้แช่นี่ครับนี่ 24 ชั่วโมง แต่ก่อนถอดนะ ตอนใช้ระบบ 48 อยู่ถอดนี่ 72 ใหญ่ ไม่ต้องถอดเลยนะครับ เนี่ย เลี้ยงระบบอยู่ประมาณนี้ ลบอยู่ 4 องศาจุด 3 นะครับ ใส่พัดลม หลอดฟงหลอดไฟแล้วก็ ตอนนี้ใส่ปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำออโต้มันทำงานอยู่ ทีมงานออโต้ปั๊มน้ำนี่ครับ ปั๊มน้ำทำงานนะ เนี่ย ทำงานตลอดเพราะซักผ้าเนาะ ได้ยินเสียงเนาะ นี่นะครับ เสียงปั๊มน้ำตลอด คือเครื่องซักผ้าตัวนี้มันทำงานอยู่ตลอดนะครับ นี่ปั๊มน้ำออโต้ทำงานเป็นพักของเครื่องซักผ้าเนาะ อ่ะ ไปดู ไฟดับถามแม่ค้าก็ได้ เขาเฮ็ดอหย่างดอก โครงการโครงข่าย ไฟดับบ่แม่ค้า ไฟฟ้าดับไหม
ไฟฟ้าดับ เขาตัดไฟ
นั่นแหละ จะได้โอกาสอัดวิดีโอให้เบิ่งนะครับ ใช้งานหนักๆ นะ นี่ตู้เย็นละลายแล้วครับ โอ้ แข็งปุกเลยเนาะ ดับตั้งแต่มื้อเช้านะครับ ปิดประมาณสัก เขาบอกว่าปิด 2 โมงนี่แหละ <laughs> เนี่ย ใส่ได้เบิดนี่ เบิ่ง นี่ครับ หน้าจอนี่เนาะ นี่ เติมเงิน
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
มันจะอาจจะบ่ชัดดอกผ้าเนาะ เสียงเบิ่ง นี่ครับ ใส่เบิดบ้านแหละ มิเตอร์คือบ่ได้ใส่อะไรหยังหรอก มิเตอร์นี่มันคือ 24 ชั่วโมงแทบบ่ได้ใส่ละ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยมันสิได้ไฟหลายอยู่ ใส่ไฟหลายก็คือ นี่ครับของผมเนาะ มิเตอร์ผมเห็นไหม เผื่อมันดับมันบ่หมุนคือมาให้เบิ่งนะครับ ข้างบน ข้างบนนี่ข้างบ้านหลังนู้น หลังนี้แหละครับ ครับ เอาให้เบิ่งเนาะ ใส่เบิดบ้าน ฝาเนี่ยนะ แผงเดี๋ยวผมจะเอา <coughs> 16 แผงนะครับ เอ้ย 16 3 18 นะครับ 18 แผงทั้งหมดเลย แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะครับ ฝั่งละหกนี่ครับ อันนี้ก็หกนะ อันนี้ก็หก อันนี้ก็หก แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนะครับ มันเป็นระบบ 72 โวลต์ ทีมงานผมก็ใส่เสื้อพิดานพร้อมนะมื้อนี้ <laughs>
ตาย ตาย ตาย
ครับ เขาเฮ็ด เขาเสียบตัวนี้เฮ็ดมาผิดทาง
นี่แหละครับ เขาเฝ้างานครับ
อันนี้กำลังเตรียมงานนะครับ เตรียมงานนะ แล้วสิเทสอินเวอร์เตอร์เพิ่นด้วยแบตที่ว่าไอ้มาทดลอง ตัวนี้จะเป็น ที่ทางลูกค้าเพิ่นสั่งเป็น 4 ถึง 5 กิโลวัตต์ 4 ถึง 5 กิโลวัตต์ แต่ใส่บอร์ดหมื่นไปนะครับ 4 ถึง 5 กิโลวัตต์ ก็หลายตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทสเบิ่งนะครับ เทสให้เบิ่งนะครับ รอแบตแป๊บหนึ่งนะครับ แบต คือแบตที่จริงๆ จะเปลี่ยนแบตให้ดูว่าเป็นแบตใด แต่ผมบ่เว้าเรื่องแบตอีกนะ แบตตัวใดที่มันใส่ปัญหาแบบใด เกิดปัญหาแบบใด แล้วก็ติดตามนะครับ แล้วจะมีช่วงเยี่ยมชมลูกค้านะครับ ลูกค้าผมเป็นพันกว่ารายนะ มีช่วงเยี่ยมชมลูกค้าครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลย ทั่วประเทศ กดติดตามไว้ว่าต่อไปสิมีถึงท่านบ่ แล้วมีของไปแจกนะครับ เป็นของไปแจกนะ ไปแจก ไม่ว่าจะเป็นปั๊ม เป็นหลอดไฟ เป็นพวกโซลาร์โคม อุปกรณ์อะไร ชาร์จงชาร์จเจอร์นะครับ ไปเยี่ยมชมลูกค้า แล้วก็ถ่ายการทำงานให้เห็นเลยนะครับ ถ่ายให้เห็นการทำงานว่าเราใช้มากี่ปีนะ 5 ปี 10 ปี 7-8 ปีเนี่ย มาแล้วก็ไปทางลาวพร้อมนะครับ มีทางลาวทางอะไรเยี่ยมชมนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศ มีประเทศเพื่อนบ้านพร้อมที่ไปติดไว้เนาะ นะครับ อันนี้คือทดลองทดสอบมาหลายระบบครับ หม้อแปลงก็พันก็คือสั่งพันเป็น 230 เลยนะ 230 โวลต์ ไม่เกิน 240 โวลต์ AC นะครับ แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงธรรมดาที่เขาประกอบทั่วไปคือมันไปปรับไป 203 ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเกินกำลังที่หม้อแปลงเขาพันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีผลเสียต่อขดลวด จริงๆ อะบอร์ดหม้อแปลงเนี่ยมันสามารถปรับได้ แต่ว่ามันเกินขดลวดที่เขาพันมา ที่สั่งพันมามันจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมสั่งหม้อแปลงก็คือผมต้องสั่งพันเป็น 230 หมดนะครับ ผม 230 โวลต์ AC หมดนะ ไฟเข้ากี่โวลต์กี่โวลต์ก็ตามระบบนั่นแหละ มีระบบ 12 24 48 72 ที่ผมเห็นเนาะ ก็สั่งพันเป็นไฟ 220 ออก 230 โวลต์ ไม่เกิน 240 โวลต์ AC คือ 230 เป็นมาตรฐานการไฟฟ้าทุกวันนี้ ก็เราต้องทำไปตาม เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเขาจะเฮ็ดไปตามนั้นนะครับ เป็นมาตรฐานของเขา มาตรฐานสากลที่ทั่วโลกเขาทำนะครับ ก็ชาร์จ 24 สองชุดใช้ 72 24 สามชุดใช้ 72 ต้องฟังผมดีๆ เข้าใจ บางทีผมบอกผิดนะ บางทีบ้านลูกค้านะ แบต 10 กิโลวัตต์ ก็ไปบอก 5 กิโลวัตต์ก็มี บางทีผมคิดแค่ 24 โวลต์ พอชาร์จ 24 ไปเปลี่ยนแปลงระบบเก่า เก่าเขาอะ ที่ช่างอื่นเขามาติดอะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดแอร์ให้เบิ่งอีก เปิดแอร์ให้เบิ่งอีกตัวก็ได้ อ่ะ ตัวนี้เลย ใส่เบิดบ้านนะครับ อ่ะ หรือจะเอาอีกตัว 12,000 BTU นะครับ เอาอีกตัวเลย เอาแบบคอมทำงานเลย ใส่กันแบบหนักๆโหดๆกันเลยทีเดียว จะเปิดยากรีโมทตัวนี้แบตเบิด อ่ะ นี่ครับ เอาแบบคอมรันเลยนะ ว่าสักประมาณสัก 3-4 บ่เกิน 4,000 วัตต์ดอก หมดบ้าน ตู้ยงตู้เย็นพร้อมนะ นี่หมดบ้านนะครับ ไฟฟ้าไม่มีนะครับ ไฟฟ้าหลวงไม่เกี่ยว เพราะว่ามันดับ เพราะว่าไฟดับไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าหม้อแค่ 5 แอมป์ ทำไมเปิดแอร์ได้หลายตัวแท้ มันไม่ได้เกี่ยวกับหม้อครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับหม้อแอมป์ เพราะว่าผมใช้โซล่าเซลล์นะ นี่ก็ทำงานปกติ อ่ะ ซักทุกอย่าง เปิดเบิดบ้านนะครับ ตอนนี้ปั๊มนงปั๊มน้ำ หลอดฟงหลอดไฟ เบิดบ้านแหละ อยู่ในนี่ผมก็เปิดพร้อม นะ พาไปดูคอมแอร์ อัดกันยาวๆเลย เดี๋ยวมีช่วงทัวร์ลูกค้าเก่านะครับ เป็นพันๆไร่แหละ แล้วจะไปทีละจังหวัดเบิ่งนะครับ แอร์เนาะ สองตัวเลยนะ นี่ เอา เห็นกันไหม นี่ เนาะ นี่ นะครับ นี่นะครับ เบิดบ้านเลย แต่ทีมงานก็ทำงานอีก ใส่พัดลม พัดลม ปั๊มนงปั๊มน้ำ มีหยังเบิด ตู้แช่ตู้หยัง นี่คือเบิดบ้านเลยนี่ เอา บางมื้อผมชาร์จฮอดแบตเตอรี่ยังอยู่พี้พร้อมนี่ นี่ตู้คอยชาร์จใหญ่พร้อม อินเวอร์ตงอินเวอร์เตอร์อยู่นี่เตรียมไว้ลูกค้า นี่ครับ ตู้ชาร์จใหญ่ชาร์จแบตเตอรี่นะ มาทดลองการชาร์จ เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ดีฟเจลว่ามันเป็นยังไง การใช้งานแบบไหน มันแตกต่างกันแบบไหน ปัญหามันเกิดหลายหน่อยมาเพียงใดนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายนี่เป็นช็อตๆไป นี่ครับ นี่ก็ใส่ อันนี้ก็ทดลองทดสอบทุกอย่าง ออนกงออนจิตจักปี ผมทดลองว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดี การเคลมเป็นยังไงนะครับ ติดไว้เบิดนะครับ ติดไว้หมดเลยนะครับ ตอนนี้คือไม่มีไฟฟ้านะครับ นะครับ ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับ ทุกยี่ห้อ ยี่ห้อ การใช้แบบใด เฮ็ดให้เบิ่ง นี่ 3,700 นะครับ วัตต์ 3,700 ไฟออก 232 โวลต์ AC นะครับ เป็นระบบ 72 นะครับ ก็ใช้งานหนักก็จะตกโหลดเนี่ย เบิ่งมิเตอร์ครับ ดูมิเตอร์ อัดกันยาวๆนะครับ คืองานผมเป็นงานที่ใช้จริงนะ บ่แม่นว่าไปบอกว่าใช้ได้แล้วไปถอดออก ดูมิเตอร์ การหมุนนี่แบบ ปั่นใบพัดพัดลมนะครับ ดูกันแบบยาวๆ ถ้าท่านดูผมนะ ท่านจะได้ใช้งานแบบจริง แล้วก็ดูแลกันจริงๆเลย ไม่ใช่ว่ามาคุยมาโม้โอ้อวดอะไรนะครับ บางทีเราพูดเหมือนเรานี่เขาก็ซังเขาก็เกลียด นะครับ มันบอกว่าได้ มันยังไงล่ะ มันใครๆก็ว่าแบบ พูดยากเนาะ เหมือนเราไปยกหางตัวเองนะมันพูด แต่ว่าผมก็คือแบบที่บอกออกไปนะครับ มันจะการันตีตามนั้นเลยนะครับ การันตีตามนั้นเลย ดูแลก็คือดูแลตามที่เรากำหนดไว้ตามที่เราคุยกันเลยนะครับ ถ้าบ่ลืมผมนะใส่จักปีกับสร้างโทรหากันนี่ ท่านบ่เสียหลายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ เดี๋ยวติดตามจะมีช่วงเยี่ยมชมบ้านลูกค้าเก่า แล้วไปดูว่าระบบหลายปีมาใช้มาเป็นยังไงอันนี้ครับผมกันตภณโซล่าเซลล์เนาะ เนี่ยนะครับเราจะเยี่ยมชมลูกค้าเก่าทั่วประเทศเป็นพันรายเนาะ เป็นพันรายเลย แล้วก็จะไปทั่วประเทศไม่ว่าจังหวัดไหน เยี่ยมชมว่าใช้ได้ดีบ่การใช้งานเป็นจังไดสักปีที่ผ่านมาปัญหามันเกิดแบบไหนนะครับ หลายปีที่ผ่านมา10 ปี5 ปี7 8 ปีสักปี นะครับตัวติดตามแล้วต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับว่าที่ผมไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ จะ ได้ของสมนาคุณแล้วก็ไปดูแลระบบให้นะครับนี่เปิดแอร์ นะครับทั้งระบบเลยนะครับ ไฟฟ้าประมาณนะครับไฟฟ้าประมาณเขาปิดจนค่ำหมดแล้วปิดเชื่อมระบบผมก็เลยมาได้โอกาสอัดให้เบิ้งนะครับเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดของผม72นะครับ ชาร์จ24 3ชุดเพื่อป้องกันแบตเป็นการ balance แบตที่ให้ลงโตนะครับผมก็ไปแก้ให้ท่านลูกค้าที่ผม72มาหลายชุดขึ้นไป 4,000 กว่านะครับ อยู่ที่ 4,000 กว่านะครับ วัดสูงๆยาวๆเลยนะครับ เอา สนใจก็ สอบถามมาร้านกันตภณโซล่าเซลล์นะบางคนถามอะไรเบิ่งครับใส่หินจงหินเจียยังพร้อมเลย 4,500 4,600ใส่หินเจียนะใส่แบบหนักๆเลยนะเนี่ย นี่ครับเนี่ย เบิดบ้านเลยเนี่ย ใส่กันแบบยาวๆเลยนะครับ เบิ่ง เชื่อมฮอดลงฮอดเหล็กทุกอย่างนะครับเบิ่งนี่เอา มหาโหดเลยแหละผมใส่แบบอันนี้เลยคือ โอ้ใส่แบบขนาดหนักมัน 4,600 4,700นะครับอาจจะแบบนี้เดี๋ยวจะมีช่วงเยี่ยมชมท่านลูกค้า ตัวนี้6 ปีแล้วนี่เป็นชุดธรรมดาชุดไฟธรรมดานี่มาทดสอบไว้ว่ามันสิคงทนเป็นแบตน้ำที่ผมใส่ นะครับเบิ้งอันนี้เพิ่งมาเซตหัวนะมันไม่ใช่แบตใหม่นะแบตเก่านะผมเซตล่าง6 ปีแล้วนะครับ6 ปีแล้วนะ ใช้พวกที่พัดลมดีทรงดีซีแล้วก็อยู่นอกบ้านอีก 3-4 ตัว ยี่ห้อตัวใดเป็นยังไงอักให้เบิ้งกันจะๆเลยนะตัวนี้จะกี่ปีก่อนที่มาขายให้ท่านลูกค้าตัวนี้กี่ปีนี่ นี่ นี่กี่ปีแล้วนี่ นี่ครับ นะ คือเว้าแบบการใช้งานจริง บ่แม่นว่าสิเป็นไปเว้า คือถามว่ามันใช้ได้ มันก็ใช้ได้เบิดแหละ ราคาถูกๆ มันก็ใช้ได้เบิดแหละ หุงคงหุงข้าวอิหยังน่ะ แต่มันสิใช้จักวิจักนาทีแค่นั้นเอง เขาลงให้ท่านเบิ่ง ก็คือของผมมันเป็นอธิบาย พยายามฟังนะครับ พยายามฟัง เดี๋ยวท่านจะรู้ในภายหลัง ว่าผมไป บ่แม่นว่าคุยแล้วไปแก้งานลูกค้าอื่นเนี่ยก็เยอะ แก้งานตัวเองก็เยอะนะครับ มันบ่แม่นว่ามาเว้าเข้าข้างกัน คืออยากให้ท่านนะใช้งานแบบให้มันคุ้มนะครับ ลงทุนไปให้มันคุ้มในภายอนาคตนะครับ ถึงว่ามันมีปัญหาหยังโทรหาผมได้เลย ถ้าไม่ลืมกันตภณน่ะ เพราะว่างานทุกอย่างนะมันมีการปรับเปลี่ยน มีการแก้ไข มีการหยังให้มันลงโตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เบิ่งนี่ เบิ่ง 4,200 นี่ เปิดแอร์นี่ เบิ่งมิเตอร์ ทดลองมาหลายรูปแบบนะครับนะ เวลาผมบอกก็พยายามฟังแล้วก็ คือผมบ่ได้ว่าเก่งเลิศเลอ แต่ว่าผมใช้งานปฏิบัติมานะครับ ทดสอบทดลองมาจริง ลงมือจริง ทำงานเองนะครับ ทำงานเองด้วยมือนะครับ คือเฮ็ดงานเองจริงด้วยมือนะครับ แล้วก็ผมไปทุกงาน ไปด้วยตัวเองทุกงานนะครับ ทำจริง ลงทุนจริง เสียจริง เจ๊งเองจริงนะครับ แล้วก็ขาดทุนเองจริงที่ทำให้ท่านดูจัดโปรจัดหยังให้นะ คือผมบอกว่าขาดทุน บ่มีผู้ใดดอกว่าขายของว่า โอ้ บ่มีดอกผู้ใดขายของขาดทุน ผมนี่แหละครับ ผมกันตภณโซล่าเซลล์นี่แหละ การันตีให้ท่าน ถ้าผมเฮ็ดคือเขานะ ตอนนี้ผมมีเป็นพันล้านแล้ว ผมบอกไว้เลย ถ้าไปเห็นแก่โตคือเขา คือที่เขาทำกัน ทิ้งงานทิ้งอะไร ผม โอ้ มีเป็นพันๆ เป็นหมื่นล้านแล้ว ผมบอกไว้เลยนะครับ บ่แม่นมาเว้าไอ้แบบนี่ดอก เว้าแบบคือการันตีอ่ะ การันตี เดี๋ยวท่านจะเห็น เดี๋ยวไปกดติดตามคลิปไว้นะครับ กดติดตามคลิปไว้ เดี๋ยวจะผมไปเยี่ยมชมบ้านท่านลูกค้านะครับ ที่ใช้มาเป็นสิบๆ ปี 7-8 ปี 9 ปี ที่ผมไปติดไว้นะ ผมจะไปเยี่ยมชมว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ ลูกค้าทั่วประเทศเป็นพันๆ ราย จะไปเยี่ยมชมนะครับ กดติดตามไว้ อาจจะเป็นท่านก็ได้นะ ท่านผู้โชคดีนะครับ ท่านจะได้อุปกรณ์ที่เราไปสมนาคุณนะครับ เพราะท่านเคยใช้บริการผมนะครับ ผมจะไปสมนาคุณให้ท่านนะครับ สอบถามเบอร์ตามคลิปหลายๆ คลิปนะครับ ไปเบิ่งเอานะครับ ตอนนี้เปิดแอร์สนั่นเลยทุกอย่างในบ้านนะครับ เฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวจะมีทั้งไลฟ์สดนะ ผมจะไลฟ์สดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ แล้วก็ให้ด่าได้ โจมตีได้ อย่างทุกอย่าง คือเอาวัดใจกันเลยครับ เอาแบบเปิดใจเลย ผมทำงานจริง ดูแลจริง ประกันจริงแค่ไหนนะครับ เปิดใจกันเลย ไลฟ์สดเลย ผู้ใดมาโต้ว่าต่อเถียงหยัง แล้วก็จะอันนี้กันเลยนะครับ คุยกันในนั้นเลย ไลฟ์สดเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ลูกค้าทุกคนผมไม่เคยทิ้งนะ ว่ากันไปตามเหตุตามผล รับประกันยังอะไรยังไงว่าตามนั้นเลยนะครับ เพราะเรามีข้อกำหนดให้ ในคลิปก็มีให้ชัดเจนเนาะ ทุกคนทุกท่านทราบ ขอบคุณครับผม